สวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมในรายการลองเฮ็ดเบิ่งสูตรคุณยายนะครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดเมนูบ้านๆสไตล์อีสานตาม สูตรของคุณยายนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมก็ได้นี่ครับว่าแต่ไปซื้อผักมาครับก็เลยว่าสิเตรียมให้ยายก่อนแล้วก็ไปพ้อกันใน วิธีการเฮ็ดนะครับผม ไผที่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นผมก็เชื่อได้ว่า เฮ็ดเป็นแท้ครับถ้าเกิดเบิ่งคลิปนี้จนจบ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าผมสิเฮ็ดเมนูหยังแต่ว่าก่อนอื่นผมขออนุญาตไปล้างผัก หั่นผักก่อนเด้อครับผมไปกันเลยครับผมไปกันเลย ล้างก่อนเลย ยายผมเลาก็เฒ่าแล้วนะครับผม เลาก็อายุได้สิ90ปีแล้วล่ะครับ ก็ให้เลาไปพักก่อนแล้วผมเตรียมของ ไว้ท่าเลา ให้เลามาสอนเทื่อเดียวเลยนะครับง่ายดี นี่ครับ ผักชีลาวครับ หอมสด มะเขือครับขอเพิ่นได้มา2หน่วย มะเขือลายหรือมะเขือขาวก็ได้ครับ นี่บักถั่วผมก็ขอมาคือกันนะบักถั่ว พระเอกของเราครับเนื้อหมูครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดอ่อมหมูนั่นเองครับไปเบิ่งกันครับผม อ่อมหมูสไตล์แบบ อีสานแท้ครับ <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะครับผมก็ยายผมเลาเป็นคน พาเฮ็ด เห็นหมูเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยว่าโอ้ลอง หาเมนูหยังเฮ็ด ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะ ครับ ก็เลย เจ้าของมักอ่อมอะนะครับก็เลยโอ้แม่ใหญ่เฮ็ดพาเฮ็ดอ่อมแหน่นะดอกครับ หั่นเบิดนี่ล่ะครับนี่ ผักชีลาวครับ หั่นลงไปโลดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับวิธีการเฮ็ดถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบ ได้สูตรแบบบ้านๆแท้ๆแน่นอนครับผมสูตรของคุณยายผมเองครับไปเบิ่งกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับผมนี่ผมก็ได้เตรียมของเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ยายผมก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศแหน่หน่อยเด้อครับมื้อนี้ข้างนอกฝนตกนะครับตกแห้งครับแห้งแหน่ตกแห้งบ่ใหญ่ฝน
แห้ง
ตกแห้งเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดอ่อมหมูครับสูตรบ้านๆ
เอาเนี่ยใส่ก่อน
เอาหมูใส่ก่อนเด้อ
ให้กินเอาเดี๋ยว
เอาหมูใส่ก่อนเด้อครับ เนาะ โอ้ไฟแห้งไฟแห้ง
ใส่น้ำดอกหน่อยน้ำปลาแดกน้ำหยังใส่สักวันนักตัว เออใส่อยู่แล้ว
ใส่มือเลยเลยเด้อครับผมบัดนี้ ใส่มือเลยบ่ทันการครับ ต่อมาใส่ตะไคร้ครับใส่ตะไคร้
คุณหอมจะป้าใส่เลยคุณหอมจะป้าใส่
ใส่ลงไปเลย พริกด้วยครับพริกสด พอไง
เออเออน้ำปลาแดกเลย
ใส่ปลาแดกลงไปครับปลาแดกนี่ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวเอาใส่ลงไป
พอพอแล้วพอ
พอปะ ใส่หลายเติบนึงครับ โอ้ควนหุยๆแล้ว ควนหุยๆแล้วตอนนี้ เนื้อหมูนี่เป็นเนื้อสันคอด้วยครับพอดีผมซื้อมาย่างแล้วมันเหลือในตู้เย็นครับก็เลยเอามาเฮ็ดอ่อมดีวะเอานั่งลงไงนั่งลง
เดี๋ยว
ฮะ
อยากเบิ่ง
อย่ามึง บ่เห็นเด้อ
เรียกเอาปากเลย
ถ้ารู้สึกว่าแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยครับ
เอาไปเรียก พอ
พอให้มันได้ถ่วมหมูนะครับผม สมัยตะกี้เป็นยังก่อน
มันบ่มีกับข้าวดีจั่งซี้กินปูกินหอยกินเขียดมีเขียดกับป่นเขียดมีปลากับป่นปลามีปูกับป่นปู
เอาปูกับป่นได้ติไง
ได้ แซ่บคือกัน
ตอนนี้ยายผมอายุเท่าไหร่แล้วไง
87
87แล้วครับสิ90แล้ว
บ่แม่นเอ็ดเด็กเจ็ด
87
ยืนบ่ถ้าอยากยืนก็กินก็ยายล่ะกินของพื้นบ้านเฮา
เอาให้สัมภาษณ์แหน่แม่ใหญ่ซื้อหยัง
ฮะ
แม่ใหญ่ซื้อหยัง
ชื่อมี
ซื้อจริงได้ป่ะนี่
ค่ะ
นามสกุล
ชัยราชฝากติดตามบักหลาแหน่เด้อรู้ต้นชาติแหน่ ยายฮักยายนั่นมาแต่น้อยพุ่นฮักหลายหลายฮักหลายฮักหลาย
แม่นบ่ บอกกระทำแม่ใหญ่คือกัน หมูสุกแล้วก็เอาผักลงเนาะบัดนี้เนาะแง่เนาะแม่นบ่ ต่อไปก็เอาผักลงก่อนครับเอาผักที่ว่ามันสุกยากลงก่อนนี่บักเขีย มือนี่ล่ะไง เขียลงก่อนผักกาดกระจ้อนเอาลงที่หลังครับ ผักกาดกระจ้อน ลงไปเลยครับ หอมสดเนี่ยเอาไว้ที่หลัง ต่อไปผักชีลาวครับชีลาว ใส่ช้อนหนึ่งพอปะ
โอ้ ก็ได้แล้ว พอแล้วพอแล้วเป็นน้ำประเดี๋ยวก็หลายแล้ว
น้ำปลาประมาณนี้เด้อครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับปลาแดกน้ำปลาผงชูรส3อย่าง แต่ละฮูมัน ลงทีเดียวเบิดอีกละ
พอแล้ว
บ่ใส่อีกติ
บ่ หวานเค็มเดียว
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่หอมนะครับผม
เอามาจักหน่อยดูมัน
โอ้ แซ่บแล้วไง
แซ่บบ่ หอมลงเลย
หอมลงเลย จะได้กินแล้ว หิวแล้ว นะ เอาใส่นี่เข้าไปนี่ ซอยเค็ม
ผักลงเบิดเลยนะ
เบิดเลยติ เติมน้ำบ่ทัน แม่น
โอ้ น้ำเยอะ
เสร็จแล้วครับพี่น้อง มานี่ เอาใส่ถ้วยครับ มากินผักได้หลาย มันได้ถ้วยเดียวตัวนี้ไง
เอา
แล้วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อ่อมหมู ซิมกันนะครับ ส่วนตัวผมนี่มักกินผักเด้อครับ ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อน
หมู หมู ไปไหน ไปไหน แซ่บ
แซ่บเนาะ
ซดคำหนึ่ง กินเขาได้ติดฟัน ที่ผิดพลาดเฮากะเก็บไปเป็นบทเรียนเนาะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง ชอนอนอ แหน่เด้อครับผม ช่องยูทูบช่องน้อยๆ ช่องหนึ่ง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ขอไปกันเด้อครับผม สวัสดีครับ